สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซีกกอกนะคะอ่ะมาดูสองแสบค่ะ ก็เราก็มาฝึกเหมือนน้องแอนนะคะ วันนี้นะคะ ป้าไม่อยู่นะคะ ป้าไปธุระเนาะนะคะ เราก็จะมาฝึกสองแสบกันนะคะอ่ะของความความสามารถของตัวนี้นะคะอ่ะอ้ำอ่ะตัวนี้ตัวนี้จับมือหน่อยจับมือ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 อ่าโอเคอ่ะเก่งเก่งเก่งอ่ะจับมือหน่อยจับมือหน่อยอ่ะจับมือจับมือได้ไหมจับมือได้ไหมโอ้ตัวนี้ก็ได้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 ไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อนะมาจับมือ จับมือ จับมือ จับมืออืมอ่ะรักรักทำยังไงรัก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 ทำยังไงรักรักขึ้นมารักรักอ่ะนั่งนั่งรักรักก่อนรักรักก่อนอ่ะจับมือตัวนี้ยังไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี ดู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 จับจับมือก่อนจับมือจับมือก่อนจับมือครับจับมือจับมือเออแล้วก็หมอบอ่ะหมอบลงหมอบหมอบหมอบนอนนอนทำยังไงนอนนอนนั่งไม่ดื้ออ่ะไม่ดื้อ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 เวนเวนเวนเอ้ยเอ้ยอ่ะขอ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 อ่ะกอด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 ก่อนกอดจับมือจับมือจับมืออ่าโอเคเก่งมาก
อ่ะป้าแตนฮู้ว่าข่อยบ่ไปเมื่อวานได้อยู่บ่เจ้านี้
ไม่ได้ว่าคนเลยนะ
มาหอมาหาอยู่บ่
เออไม่ได้หายไม่ได้หายไม่ได้เผลอแต่ป้าแต ไปน้ำเพิ่มไปน้ำลูกพันธุ์เหรอ ไปน้ำลูกพันธุ์มันนอนก็กบ
หมดเขาหูข่อย
นอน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  นอนนอน นอน อย่าดื้อ ถ้าดื้อได้กลับกกอกนะได้ไปอยู่กกอกนะเขาจะไม่ ให้อยู่ด้วยนะตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมีที่นอนใหม่ ไปอยู่กับเรื่องนิกกี้รู้ไหมถ้าดื้อน่ะจะไม่รัก ถ้าดื้อน่ะจะไม่รักถ้าไม่ดื้อน่ะจะรักอยากให้อยู่ด้วย ถ้าดื้อน่ะจะได้เอาไปกกอกรู้ไหม ไปไหมไปกกอก ไปไหมไปอยู่กกอกไหม ไปอยู่ไหมกกอกไม่ไป ถ้าไม่ไปแล้วก็ไปนอนนอน นอน นอนไปนอนไปแล้ว นอน ไปนอนไปนอน ไม่ดื้อแล้วให้อยู่ด้วยถ้าไม่ดื้อ ถ้าใครออกมาได้กินขนม ใครจะกินขนมไหม ขนมนี่นี่นี่กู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  หลอกล่อให้ออกมาจากบ้านนะคะ เอฟ ซี ถ้าใครอยากถ้าใครอยากขนมแล้วต้อง ต้องไม่ดื้อ รู้ไหมไม่ดื้อ บอกง่ายให้นอนก็ต้องนอน ไม่ให้เข้าไปในบ้าน เนี่ย มา ไม่เอาไม่เอาต้องขอก่อนไม่ค่อยกระโดดแบบนี้ต้องสวัสดีครับก่อนครับก่อน ไม่เอา ครับก่อน ลงจับมือก่อนอ่ะจับมือจับมือ จับมือได้กินอ่าจับมือจับมือก่อนจับมือ ได้กินถ้าจับมือถ้าให้จับมือได้กิน อ่ะจับมือจับมือตัวนี้ จับมือจับมือเลย มา จับมือก่อนไม่ใช่ให้กระโดดจับมือเออได้กินอ่ะจับมือจับมือก่อนจับมือ จับมืออ่าจับมือขอบคุณครับ ครับลง จับมือก่อนจับมือก่อนหมอบลง หมอบลงอ่ะจับมือก่อนจับมือก่อนจับมือก่อนเนี่ยจะได้กินจับมือเนี่ย ไม่เอา ไปนอน เดี๋ยวนอนเร็วไปนอนเลย นอนใกล้พัดลม ร้อนก็ไปอยู่ใกล้พัดลมไป ถูบ้านก่อน จับมือแล้วก็ไปนอนไหนนอนอ่ะ นอนก่อน กินน้ำนี่นะ นอนนอน ดูนะคะสองแสบกลัวได้กลับสีกอนะคะ ขู่ นอนนะถ้าไม่นอนได้กลับสีกอนะ ดูค่ะ เอฟ ซี เบิ้งเบิ้งเบิ้ง นอนนะถ้าไม่นอนได้กลับสีกอนะ อย่าได้ไปอยู่กับเจ้านิกกี้นะ จะไม่ได้อยู่กับย่านะ รู้ไหม อยู่นี่เหรอ อยู่นี่นะ เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่นะ เราเข้ามาเล่นใหม่ อยู่นี่แหละ เดี๋ยวเข้ามาเล่นด้วย โอเคนะ อย่าดื้อนะ พากันนอนเด้อ นอนเด้อ ถ้าอยากกลัวได้กลับกกอกนอนเด้อ นอนมา นอนนอนรัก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  บอกง่าย บอกง่าย อย่าดื้อ อย่าซน อย่าซน อย่าดื้อ อย่าดื้อนะ อย่าดื้อ อย่าดื้อ อ่า โอเค มามากินนี่ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สองแสบด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ดู สวัสดี